<laughs> มาอัปเดต ทุเรียนครับมื้อนี้ ทุเรียนภูเขาไฟครับ จากศรีสะเกษกันทรลักษ์ <laughs> ต้นนี้ลูกหลายครับพี่น้อง ติดดีครับผม สวยงามเลยครับ สุดยอดครับพี่น้อง เป็นพุ่มงามๆเลยครับ